สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาครับ ชมพระราคาพิเศษกันนะครับ คลิปนี้เอาพันถ้วนนะครับ เอาองค์ละหนึ่งพันนะครับ พร้อมส่งด่วนนะครับ ราคานี้ไม่ลดนะครับผมนะครับ ราคานี้เน็ตๆเลยนะนะครับผม บางองค์ก็ไม่มีกำไรบางองค์ก็ขาดทุนนะครับ ก็แบ่งปัน เอฟ ซี ในราคาเบาๆนะครับนะฮะถือว่าเป็นการระบายของนะครับเผื่อท่านใดสนใจจะเก็บนะครับผมจะซื้อไปดูซื้อไปเช่าไปซื้อไปศึกษาไปออกต่ออะไร แล้วแต่ท่านนะครับ ลองดูนะครับ เอาไม่แพงนะครับองค์ละ หนึ่งพัน นะครับผมซื้อได้ซื้อนะครับองค์นี้เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนื้อแต่แห้งๆแกร่งๆนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยครับพันเดียวนะฮะนี่ซื้อออนไลน์มาเหมือนกันนะครับ เนี่ยล้างไม่ออกนะครับผมลองล้างแล้วนะครับนี่ฮะเป็นคราบอย่างนี้ฮะ <coughs> แห้งๆนะครับ เอากันแค่ชอบนะครับ เอฟ ซี ไม่ประกันนะครับผมไม่ประกันผ้าแท้นะฮะดูให้ชอบนะครับ สมเด็จราคานี้นะเนี่ยคราบเหมือนคราบกู่เหมือนกันนะนะครับนี่ครับล้างไม่ออกนะฮะนี่ครับ แห้งๆแกร่งๆนะครับเนี่ยแตกลายงานะครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ล่ำดี สนใจก็แอดไลน์มานะครับ ทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมภาพนิ่งชัดๆนะครับ อันนี้ผมส่องให้คร่าวๆนะครับผม ตามนี้เลยครับ ชมรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผมทักไลน์มานะครับ ใครที่ยังไม่มีไลน์แอดไลน์มานะครับ เดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ ขึ้น ไอ ดี ให้นะครับผมเบอร์โทร ไอ ดี นะครับนะครับแคปหน้าจอนะครับ ชอบองไหนแคปหน้าจอนะครับ แคปรูป แล้วก็ทักไลน์มานะครับ แจ้งว่าเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะครับนะครับ ชมรูปเพิ่มเติมให้ชอบแล้วก็ค่อยแบ่งไปนะครับ นี่ฮะเอาพันถ้วนนะครับ ตรงนี้นะครับ พร้อมส่งด่วนด่วนนะครับ ท่านได้รับพระแน่นอนนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ พระเครื่องผมไม่ได้ทำปลายทาง ไม่ได้เก็บปลายทางนะครับ โอนเงินส่งของนะครับ ผมส่งด่วนนะครับ ส่ง อี เอ็ม เอส อย่างเดียวนะครับ รับรองได้พระแน่นอนครับ ไม่มีหายนะครับ ส่งทุกวันนะครับ ส่งทุกวันนะครับ ส่งทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ นะครับแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับผมส่งได้ทุกวันนะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่นี่พิมพ์สวยเนื้อนวลนวลตาดี ของนี้ผมเคยเปิดหลายพันนะวันนี้เอาพันเดียวนะครับ นะครับอย่าพลาดนะนะครับดูเอานะครับ เอฟ ซี ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ ดูให้แท้ก็ได้นะนะครับแล้วแต่ท่านนะครับ ผมขายอย่างเดียวนะนะครับแล้วแต่ท่านดูเอานะนะครับ ของนี้จัดว่าเด็ดเลยมีเม็ดขาวๆซ่อนอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ หลายท่านเรียกเม็ดพระธาตุนะครับ จำทุนไม่ได้แล้วเอาพันเดียวนะครับใครไวใครได้นะครับผม เนี่ย มีถูกมีแพงนะครับพระนะฮะ บางองค์อยู่นานแล้วผมก็เอาออกมาระบาย เพื่อเปลี่ยนหน้าพระนะครับเอาทุนคืนมาซื้อองค์อื่นบ้างนะครับผมนะฮะพระเยอะฮะผมซื้อไว้เรื่อยนะซื้อบ่อยซื้อซื้อประจำ นะครับเมื่อก่อนเดินซื้อ เรื่อยนะ ซื้อซื้อซื้อไว้บางองค์ก็ทุน มันก็ขายถั่วเฉลี่ยไปนะครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะนะครับ ขอไว้ได้ทุนคืนบ้างนะครับอย่างนี้แล้วถ้าราคานี้ผมจะไม่ลดแล้วนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเนื้อสวยนะครับ นะครับถ้าราคาพันห้าพันหนึ่งสองพันนี่ผมจะไม่ค่อยได้ลดแล้วนะครับเพราะถือว่าชนทุนแล้วนะ บางองค์นี่ขาดทุนนิดๆนะครับบางองค์ก็ชนทุน บางองค์ก็กำไรนิดหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะครับถือว่าแบ่งกันไปนะครับผม อ่ะชอบองค์นี้ก็แคปหน้าจอนะครับพันห้านะครับผมพิมพ์ใหญ่พระประธาน พิมพ์ทรงสวยดีนะครับนะครับ เด็ดตรงมีเม็ดตรงนี้นะฮะเห็นไหมเม็ดขาวๆเนี่ยเด็ดเลยนะครับ ผมว่าไม่แพงนะครับองค์นี้น่าจะไปก่อน น่าจะแย่งกันแน่องค์นี้นะครับเคยเปิดไว้สี่ห้าพันนะครับ คลิปนี้พิเศษแล้วนะครับ นะฮะคิดว่าซื้อได้ก็ซื้อไว้นะครับนี่ก็พันเดียวนี่เนื้อดีหนึกนุ่มดีฮะมีรอยถักลวดใช้นะครับ นะครับผมพิมพ์ลึกล่ำดีนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานเหมือนกันนะ นะครับ ของเมื่อกี้เนื้อแกร่งของนี้โซนหนึกนุ่มนะครับแก่น้ำมันหน่อย นะครับพระมีหลายโซนนะดูให้ชอบนะพระทุกองค์มีเจ้าของนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครซื้อไป แล้วก็ อยู่กับใครเป็นเจ้าของ นะครับไปออกต่อได้นะครับมีกินมีกำไรแน่นอนฮะราคา หนึ่งพัน บาทนะครับแบบนี้นะ องค์นี้ผมน่าจะซื้อมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับองค์นี้นะนะครับไม่เป็นไร นะครับลั่นวาจาไปแล้วนะฮะพันก็พันนะครับ เนี่ยบางองค์หยิบมาผมไม่ได้ส่องนะพอมาส่องนี้ก็เอ้ย ถูกไปหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเราพูดไปแล้วนะนะต้องรักษาคำพูดนะครับ นะครับ นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ พันเดียวคุ้มเลยตรงนี้นะ เนื้อนุ่มดีจังนะครับ เนี่ยฮะ เนื้อสวยเลยนะครับพิมพ์ก็โอเคไม่ขี้เหร่ พิมพ์ไม่ขี้เหร่นะครับ เอฟ ซี นี่ถ้าไม่มีใครซื้อเดี๋ยววันหนึ่งผมก็หยิบมาวนผมก็ขาย ในราคาปกตินะครับ สามพันห้าร้อย นะสตาร์ทนะครับ ถ้าไม่มีใครซื้อไปนะแต่หยิบมาขายปกตินะครับ เอฟ ซี ก็จำไม่ได้นะ นะครับก็ขายได้เหมือนเดิมนะพระผมเยอะนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เนื้อดีนะครับไม่ขี้เหร่นะดูเอานะครับ ทักมาก่อนได้ก่อนโอนไวได้ไวไม่รับจองนะครับผมนะครับไม่รับจองนะ ครับ ไม่รับจองไม่มีปลายทางนะครับพันเดียวนะครับผม ไม่รับจองไม่มีปลายทางองค์นี้เนื้อดีมากเลยนี่ผมซื้อมานานแล้วไม่เคยไลฟ์องค์นี้นะครับไม่เคยทำคลิปลง พิมพ์นะพิมพ์ไม่เป๊ะนะครับแต่เนื้อดีนะ เอฟ ซี ดูนะ เนี่ย นี่พระเนื้อดีๆอย่างเงี้ยบางทีเซียนเขาเอาไปแต่งพิมพ์นะครับ เขาไปขึ้นพิมพ์ใหม่ก็มีนะนะครับเหมือนพระศึกๆเนี่ย นะครับเขาไปศัลยกรรมไปขึ้นพิมพ์ไปเกลาพิมพ์ใหม่ได้นะครับทำเป็นพระชำรุดอะไรอย่างนี้นะถ้าเนื้อได้เนื้อแท้นะครับบางทีพิมพ์ไม่เป๊ะนะ เดี๋ยวนี้พระหน้าใหม่ๆนะส่วนมากจะทำทั้งนั้นนะครับ ยกเว้นองค์ลาลาในในในหนังสือนะนะครับ นะครับ นี่ฮะ นี่ ก็พรรคพวกถามว่าทำไมถึงรู้นะ ผมรู้เพราะผมเห็นนะ <laughs> รู้เพราะว่ามีพรรคพวกเขาเคยทำแล้วมันได้นะ คือพระเนื้อแท้ยุคเดียวกันอะไรอย่างนี้นะ เขาก็ไปแก้พิมพ์ใหม่มันมีการแก้พิมพ์ใหม่มีการขึ้นพิมพ์ใหม่นะครับ ศัลยกรรมก็ทำเป็นพระแบบว่ามีชำรุดหักซ่อมอะไรทำได้หมดนะครับขอให้เนื้อแท้นะ พระทุกวันนี้แค่ขายได้นะจบที่ขายได้นะครับ พระแท้ถ้าขายไม่ได้มันก็ไม่จบนะนะครับนี่เนื้อสวยมากเลยนะครับ นำเสนอเลยพิมพ์ไม่เป๊ะนะแต่เนื้อสวยนะครับเนื้อยังกับพระแท้นะนะครับดูเอา นะครับพระทุกวันนี้มันมันมีหลากหลายนะครับขอให้เนื้อได้ ทุกวันนี้เขาเล่นกันเป็นพุทธพาณิชย์นะครับนะฮะ พระบางคนซื้อมานี่แท้แท้แท้แต่ไม่ได้ห้อยนะนะครับเก็บไว้ขาย เก็บอยู่ในเซฟนะครับเป็นพุทธพาณิชย์นะครับพูดได้เต็มปากเลยนะ นะครับใครที่มีพระเกินหนึ่งองค์นะและไม่ได้ใช้นั่นคือเป็นพุทธพาณิชย์แล้วครับ ถ้าคุณออกต่อเมื่อไหร่เป็นพุทธพาณิชย์ทันทีนะครับถามว่าผิดไหม ไม่ผิดครับไม่ผิดนะเพราะเราไม่ได้ ไม่ได้ผิดศีลข้อไหนนะครับถือว่าไม่ผิดนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลนะเราไม่ได้ขายพระเราขายวัตถุมงคลนะครับผม เรียกว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับนะ เราไม่ได้ขายพระขายวัตถุมงคลนะครับผม พระคือพระพุทธรูปอะไรเงี้ยองค์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพระนะ ครับเรียกถ้าเรียกเลี่ยงๆก็วัตถุมงคลนะนี่เนื้อดีมากเลย พันหนึ่งโคตรคุ้มเลยเนี่ยผมไม่เคยส่องเลยตรงนี้นะ ซื้อมาแล้วมานั่งดูดูแล้วเอ้ยพิมพ์มันไม่ได้ผมก็วางไว้นะ แต่วันหนึ่งหยิบมาดูเฮ้ยเนื้อดีว่ะนะครับนี่พูดกันตรงๆเนาะ เฮ้ยเนื้อดีก็หยิบมา มาส่องให้ เอฟ ซี ดูเลยเผื่อใครชอบนะครับ เนี่ยพาเนื้อดีอย่างเงี้ยนะ เซียนก็ซื้อไปเกลาไปอะไรได้นะแต่เขาไม่บอกกันหรอกนะมันเป็น มันเป็นทางหากินของแต่ละคนนะครับทำแล้วมันจบทำแล้วมันได้มันออกบัตรออกใบผ่าน นะครับลูกค้าจบลูกค้า happy มันก็จบนะนะครับ เดี๋ยวนี้มันมัน มี หลากหลายนะครับ เอฟ ซี ต้องดูเอานะบางทีซื้อพระแพงๆก็ต้องพินิจพิจารณาให้ดีนะครับผม นะครับ อย่างเงี้ยผมไม่ไม่ทำอะไรนะเพราะผมขายพันหนึ่งผมไปทำอะไรไม่คุ้มนะนะครับ ขายธรรมชาตินะซื้อแบบไหนมาก็ขายแบบนั้นนะครับเสียเวลาเวลามาทำเนาะ ไม่คุ้มนะครับนี่เนื้อสวยมากเลย พันเดียวนะครับชอบแคปหน้าจอเนี่ยนะครับ วิธีการนะครับ เอฟ ซี ที่ยังไม่มีไลน์ยังไม่เคยซื้อกับผมนะเนี่ยอย่างเงี้ย ชอบตรงนี้ใช่ไหมแคปหน้าจอเลยปุ๊บนะแล้วก็ส่งไลน์มาทักไลน์มา บอกว่าผมชอบองค์นี้นะครับขอดูรูปเพิ่มเติม อี พี ที่เท่านั้นเท่านี้นะครับ เออนะครับง่ายดีนะครับแบบนั้นนะครับ ดูแล้วชอบเออค่อยเช่าไปนะครับถ้าดูแล้วมันยังไม่ชอบก็ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ นะครับรอองค์ต่อไปก็ได้นะนะครับ นะครับต้องให้ชอบนะดูให้ชอบแล้วค่อยเช่าไปนะ เอฟ ซี นะครับ ผมไม่ไม่บังคับใครให้เช่านะครับให้เช่าด้วยความพอใจนะครับผม นะครับเราไม่บังคับกันนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่แต่ผมดูน่าจะเป็น บางขุนพรหมนะนะเคยเปิดไว้น่าจะประมาณ สามพันห้าร้อย องค์นี้นะวันนี้หยิบมาพันเดียวนะครับนี่เป็นไง เนื้อโคตรมันเลยนะ เนี่ย อี พี นี้นะครับผมว่าองค์นี้น่าจะไปก่อน นะครับ ท่านใดอยากเหมาก็ได้นะนะองค์ละพันนี่ถือว่าโคตรถูกนะท่านไปออกต่อสักองค์หนึ่งนะครับที่เหลือก็กำไรแล้วนะนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยองค์เนี้ยไปออกต่อไปใส่ตลับดีๆไปเลี่ยมทองออกต่อสัก หมื่นสองหมื่นนะครับ หรือเปิดสักห้าหมื่นก็สวนสามสวนสองหมื่นเนี่ยกำไรแล้วนะที่เหลือก็ไม่มีทุนนะครับ นะครับเนี่ยพระสมเด็จมีเพดานสูงนะครับไปได้ต่อนะ ไปต่อได้นะครับดูเนื้อนะนะครับ นะครับผมขายไม่แพง เอฟ ซี ซื้อไปเรื่อยๆเนี่ยออกต่อได้นะครับ นะครับมันเป็นธุรกิจได้นะครับ เอฟ ซี นะครับ อย่าเก็บเยอะบางทีแม่บ้านไม่เข้าใจนะครับเบิกตังค์เขาไม่ได้นะครับ <laughs> ซื้อแล้วหายซื้อแล้วหายไม่ได้นะนะต้องออกต่อให้มีกำไรให้เขาเห็นนะ นี่เนื้อโคตรมันเลยนะ เอฟ ซี ข้างนะ ออกต่อให้มีกำไรให้เขาเห็นเออมันเป็น มันเป็นการลงทุนที่มีกำไรนะเขาก็เห็นดีด้วยนะครับ เวลาเบิกตังค์มาซื้อมันจะได้ง่ายนะนะครับซื้อนู่นซื้อนี่เขาบ้างนะครับ นะครับผมนะครับอย่าไปเก็บเงียบเดี๋ยวมันจะเหนื่อย เก็บแล้วลูกเมียอดอยากไม่ดีนะครับซื้อพระก็ต้อง ต้องมีมุมมีทางด้วยนะครับยกเว้นไม่ไม่เดือดร้อนนะครับอันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะ แต่ถ้าใครเช่าไปแล้วไม่ออกต่อเลยเดือดร้อนเนี่ยมันเช่าต่อไม่ได้ ครอบครัวก็ลำบากอย่างนี้มันจะทำให้ เอ่อ อะไรอะเกิดความเครียดนะไม่สบายใจในการที่จะเช่าต่อไปนะครับ ผมเคยเป็นนะครับ เอฟ ซี นะครับแนะนำนะ ออกต่อบ้างนะครับอวดเพื่อนๆนะอวด ลูกพี่ อวดเพื่อนพ้องนะครับ ในแวดวงเรานะ เฮ้ยข้ามีพระนะเว้ยเอ็งสนใจเปล่านี่นะครับ อ่ะใครถูกใจก็แบ่งไปมีกำไรนะครับแบ่งให้มีกำไรอย่าไปแบ่งขาดทุนนะนะครับ อย่างน้อยให้เท่าทุนหรือมีกำไรนะครับจะได้มาเช่ากันต่อได้นะนะครับ นะครับผม <coughs> นะพูดเยอะเดี๋ยว เดี๋ยวเบื่อของสุดท้ายแล้วนะครับมันมากตรงนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผมพันเดียวโคตรคุ้มเลยเนี่ย นะครับถูกมากๆนะครับ นี่ผมซื้อมาเกินตรงนี้นะครับต้องมีพันกว่าขึ้นแน่นอน นะครับพระโฟมนี้นะครับนะครับ เอาพันเดียวนะฮะทุกองค์นะครับให้ไวนะให้ไวนะครับทักมาช้าก็อดนะครับนะครับ เอฟ ซี อ่าที่เช่าประจำผมก็เยอะนะนะครับ เขาก็เฝ้าดูอยู่นะครับบางคนก็รอ รอแบบเนี้ยนะครับบางทีก็เช่า แพงไปก็มีนะครับบางทีเขาก็รอถูกๆบ้างนะครับเป็นโบนัส ใน ชีวิตประจำวันนะครับผมอ่ะลองดูนะครับถือว่าเป็น ของขวัญปีใหม่นะครับราคานี้นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้ เอฟ ซี นะครับอ่ะใครชอบทักมา ทักให้ไวนะครับนะครับมาไวได้ก่อนนะครับผม ไม่รับจองไม่ไม่มีจ่ายปลายทางนะครับไม่ประกันนะครับผมไม่ประกันนะฮะดูเอานะครับผม พันเดียวทุกองค์นะครับ เอฟ ซี ทักมานะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ